เราเรียกว่าธาตุเจ้าเรือน มันจะไม่ใช่จักรราศีจะไม่เหมือนกัน สมุฏฐานเจ้าเรือนเปรียบเสมือนกับเป็นแผนที่สุขภาพ ดี เอ็น เอ ของสุขภาพเพื่อที่เราจะรู้ได้ว่าคนที่เกิดวันเดือนปีแบบนี้มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยอะไร รู้เพื่อที่ว่าอย่างน้อยเราจะรู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วเราก็จะได้ป้องกันได้ถูกต้อง ธาตุเจ้าเรือนตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทย ก็คือธาตุประจำตัวของเราที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดวันไหนธาตุก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งธาตุทั้งสี่ได้แก่ธาตุดิน น้ำ ลม และก็ไฟ ที่เราเรียกกันว่าธาตุเจ้าเรือนเกิด หรือธาตุกำเนิด แต่เมื่อเราโตขึ้นมีการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยสภาพแวดล้อมต่างๆที่แตกต่างออกไป จะทำให้ธาตุเจ้าเรือนของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นกัน เราจะเรียกธาตุนั้นว่าเป็นธาตุเจ้าเรือนปัจจุบัน ดูได้จากการสังเกตที่บุคลิกลักษณะนิสัยปัจจุบันนั้นค่ะ เมื่อธาตุทั้งสี่ของแต่ละคนมีการรวมตัวกันในอัตราส่วนที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นแต่ละคนก็จะมีธาตุเจ้าเรือนที่แตกต่างกัน การรับประทานอาหารที่สอดคล้องกับธาตุเจ้าเรือนของตน ก็จะช่วยส่งเสริมให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันเมื่อธาตุสมดุลกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ในคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัย จะวินิจฉัยปัญหาสุขภาพตามความผิดปกติของธาตุทั้งสี่ คือธาตุดินน้ำลมและไฟ โดยจำแนกความผิดปกติเป็นกำเริบ คือทำงานมากไป หรือหย่อน คือทำงานน้อยไป และพิการ คือการเสียฟังก์ชันในการทำงานไปแล้ว ตามตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ทำให้ทราบว่าบุคคลใดมีธาตุใดเป็นธาตุเจ้าเรือน และมีธาตุหรือมีแนวโน้มที่จะป่วยด้วยโรคใด คนเกิดเดือนใดเป็นธาตุใด ท่านใดก็ตามที่เกิดในเดือนตุลา พฤศจิกา และเดือนธันวาซึ่งเป็นเดือนหนึ่ง ลักษณะนิสัยนะคะ จะมีรูปร่างที่สูงใหญ่ น้ำหนักตัวมาก ร่างกายจะสมบูรณ์อวบๆ ค่อนข้างคล้ำ ผมจะดกดำ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง สุขุมรอบคอบ กระดูกใหญ่แข็งแรง แต่จะอ้วนง่าย ท่านที่เกิดในเดือนมกรากุมภาและก็มีนา เป็นคนธาตุไฟ ลักษณะนิสัย รูปร่างจะสมส่วน ผิวจะขาวเหลือง พูดจาชัด เสียงดัง คล่องตัว มั่นใจในตัวเองสูง หิวบ่อย กินจุ แต่ก็ขี้หงุดหงิด ขี้ร้อน ใจน้อย โกรธง่าย หายเร็ว แต่ผมก็จะงอกก่อนวัย ต่อมาคือท่านที่เกิดในเดือนเมษา พฤษภา มิถุนา ลักษณะนิสัย ร่างกายจะผอม ผิวจะแห้งตามชื่อของธาตุเลยนะคะ ส่วนใหญ่ผมจะบางค่ะ แล้วก็พูดเก่ง ว่องไว แต่อารมณ์ก็จะแปรปรวนเหมือนธาตุลม ขี้กลัว ขี้วิตกกังวล คิดมาก อยากรู้อยากเห็น เป็นคนที่นอนหลับยากค่ะ แต่ก็ทนร้อนทนหนาวได้ไม่ค่อยดี สุดท้ายคือธาตุน้ำค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในเดือนกรกฎาสิงหากันยา ลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่รูปร่างอวบ สมบูรณ์ ส่วนใหญ่จะผิวขาว ผิวพรรณจะเต่งตึง มีน้ำมีนวล ตาจะหวาน น้ำในตาจะมาก ผมดกดำค่ะ ใจเย็นเหมือนน้ำ เคลื่อนไหวช้า เป็นคนที่ชอบนอน เป็นคนนิ่ง และก็ทนความหิวหรือทนอากาศร้อนเย็นได้ดี สำหรับจุดอ่อนเรื่องสุขภาพประจำธาตุเจ้าเรือนโดยสังเขปนะคะ คนที่เกิดในธาตุดินเนี่ยมักจะไม่ค่อยเจ็บป่วย เพราะว่าธาตุดินเนี่ยเป็นที่ตั้งก่อธาตุ คนที่เกิดในธาตุน้ำค่ะมักจะเป็นหวัดคัดจมูก ตาแฉะ แล้วก็เจ็บป่วยง่ายๆในฤดูหนาว สำหรับคนที่เกิดในธาตุไฟค่ะ มักจะเป็นไข้แล้วก็ตัวร้อนง่ายๆในฤดูร้อน เพราะว่าธาตุไฟกำเริบ ส่วนคนที่เป็นธาตุลมค่ะ มักจะเวียนหัวหน้ามืดเป็นลมง่ายๆ แล้วก็เจ็บป่วยง่ายๆในฤดูฝนค่ะไว้ตรงนี้อย่างน้อยให้คุณได้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ หวังว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์และก็ช่วยให้คุณรู้ว่าจุดอ่อนของคุณในการที่คุณจะดูแลสุขภาพ คุณมีจุดอ่อนอะไรบ้าง และควรที่จะดูแลยังไง อันนี้เป็นศาสตร์หนึ่งของแพทย์แผนไทย ซึ่งน้อยคนนะคะที่จะสามารถทราบเรื่องนี้ได้ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะดูแลสุขภาพ โดยการรู้ล่วงหน้าเหมือนกับมีแผนที่เดิน สุขภาพนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะป่วยยังไง แล้วก็จะได้หาทางป้องกันกัน และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ